ทิ้งท้ายนะคะกันที่ข่าวของคุณดิวอริสราค่ะ ก็มีการบอกว่าท้องโตแล้วใส่ชุดคลุมท้องสีชมพูเข้ารูปสวยแซ่บสุดๆค่ะ หลังจากออกมาประกาศข่าวดีนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยกำลังจะเป็นว่าที่คุณแม่แล้วสำหรับสาวดิวอริสรากับสามีเซบาสเตียนลีค่ะ ที่ดูจะเห่อลูกน้อยๆในท้องมากๆ แล้วก็เฝ้ารอคอยอีกไม่กี่เดือนก็จะได้เห็นหน้าลูกคนแรกแล้วนะคะ เรียกว่าทุกความเคลื่อนไหวของดิวอริสรา มีแฟนๆติดตามเข้าไปดู โดยเฉพาะแฟชั่นชุดคลุมท้องของดิว แต่ละชุดเนี่ยก็คือสวยมาก มีแฟชั่นเก๋ๆอะไรใหม่ๆ มาให้แม่ๆ แล้วก็สวยแซ่บมาอัปเดตกันค่ะ และภาพชุดคลุมท้องของคุณแม่สุดแซ่บอย่างดิว ชุดล่าสุดที่เพิ่งจะโพสต์ลง Instagram กับภาพที่ดิวใส่ชุดคลุมท้องเป็นชุดกางเกงเข้ารูปสีชมพูสดใส สวยแซ่บจนแทบลืมว่ากำลังตั้งท้องไปเลย คุณแม่จัดเต็มตั้งแต่หัวจรดเท้า ซึ่งดิวอริสราค่ะก็มีการโพสต์แคปชั่นไว้ว่า People say a lot, so I watch what they do. Photo by @แตงโม TTMTM คุณแม่โพสท่าเก่ง แถมสวยทุกช็อต ยิ่งช็อตผ่านด้านข้างก็เห็นเลยว่าท้องโตแล้วด้วย ทำเอาแฟนๆ ถึงกับบอกว่าหลงรักทุกลุคของดิวจริงๆ กดไลค์ให้รัวๆไปเลยค่ะ